คือเดิมทีเนี่ยผมตั้งใจจะทำเป็น office design ก็เลยใช้พื้นที่ที่แบบว่าพนักงานต้อง hang out อยู่แล้ว ภายใต้คอนเซปต์ของCreative Environment ที่เรายืนอยู่ เคยมีคนพูดว่า Lubid คือ where the idea starts หรือ where the idea begins คือไม่ว่าเราจะไปถึงตรงไหนจะเพิ่มเมนูสักเท่าไหร่นะฮะถ้าสิ่งแวดล้อมมันไม่ได้เอื้อให้เราทำงานสร้างสรรค์แล้ว เราว่ามันจะไม่ใช่ละ พวกนักศึกษาที่มาแล้วก็มีที่ที่รวมกันน่ะคือแบบว่าถ้าเกิดเขาไปนัดที่บ้านมันก็คงจะไม่ค่อยสะดวกเขาไปนัดที่ร้านกาแฟอื่นๆมันก็จะเร่งรัดให้เขากินกาแฟแล้วก็ออกไปนอกนั้นก็จะเป็นผับเป็นบาร์ไปเลยก็เมากันซะก็เลยไม่ได้งานอะไรอย่างนี้มากกว่า ส่วนใหญ่ตัว main ของเราจะเป็น Open Air เป็น outdoor ชั้นล่างนะฮะที่อยู่รอบๆสระว่ายน้ำ โซนนั่งนะฮะแล้วก็โซนซุ้มกาแฟอยู่อีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นบริเวณโรงรถเก่าอีกโซนหนึ่งหลักๆก็จะเป็นโซนชั้น2ตรงนี้ฮะเป็นห้องเหมือนกับห้องหนังสือ เป็นห้องแอร์หน้าร้อนก็คงจะแน่นนิดนึงส่วนใหญ่นะฮะเป็นเครื่องดื่มกาแฟที่ทางร้านมีทั่วๆไปนะฮะเป็นร้อนเย็นปั่นแล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นิดๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นเครื่องดื่ม soft drink soft แอลกอฮอล์แล้วก็ เบเกอรี่นิดหน่อยเป็นพวกเค้กเปิด9 โมงเช้านะฮะถึง4 ทุ่ม ช่วงเช้าจะดีไม่ค่อยมีคนว่ายน้ำได้ช่วงกลางคืนอาจจะ กาแฟออกน้อยหน่อยน่าจะมีเบียร์สักนิดนึงแต่กับแกล้มเราจะน้อยไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่คือคำว่า hang out เนี่ยได้แน่ๆร้านกาแฟต้อง hang out ไม่ใช่แบบไปเสพคาเฟอีนอ่ะ ประมาณนี้มากกว่า